ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับวันนี้ ทีมงานพามาใส่เบ็ดกบครับเป็นทีมงาน ที่ทำงานครับนี่เสออสนะครับครับเสออสครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้จะหมานหรือไม่หมานขึ้นอยู่กับเสออสคนเดียวนะครับ เราจะมาใส่เบ็ดกบกันนะครับแล้วก็ปักเบ็ดปลาไปด้วยนะครับก็เป็นริมคลองสาธารณะนะครับกลางคลองตรงระหว่าง บ้านคูซอดนะครับกับอำเภอเมืองนะครับตำบลคูซอดกับ ตำบลในเมืองของเรานะครับตำบลเมืองเหนือนะครับเดี๋ยวตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวเราจะลงไปปักเบ็ดกันก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ส่องก็ว่ากันไปอีกอย่างนะครับแต่ถ้า ไม่อย่างนั้นก็รอเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจครับอย่าลืมครับชมเชียร์เสออสด้วยครับครับขอบคุณครับ ครับคันนี้เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ เหยื่อยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ดีครับ อันนี้เป็นข้างทางเลยนะครับเราใส่ตามข้างทางนะครับคันนี้ไม่มีครับไปต่อครับ เสียออสโอ้ใส่เสื้อจังเลยคือบดึงทางหลังโลกเนี้ย โอ้ ครับคุณผู้ชมครับ อะไรครับ ทำงานแล้วครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับดูก่อนครับโอ้โหดู action กันครับดู action กันครับ ดูครับดูครับปลาอะไรครับ โอ้ ปลาคอน้อยครับ โอ้โห มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กำหัวไม่เห็นหางครับโดยเสออสครับ เสออสครับกำหัวไม่เห็น
ขนาดเบ็ดแบบนี้ยังกินแบบ
โอ้ตายแล้วครับ โอ้โหเสออสครับแม่โอ้โหมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับเสออสครับ เป็นปลาช่อนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้โหข้างทางจริงนะครับรถก็ยังใช้รถใช้ถนนกันอยู่นะครับ โอ้โห โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับเสออสครับ โอ้ผมจะสู้ได้ไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมเบ็ดก่อนนะครับซ่อมเบ็ดหมายความว่า เราจะ ดูความเรียบร้อยของเบ็ดก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ปักเสร็จแล้วนะครับ เราจะดูกลับไปนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โหมีสูตรนะครับเสียออสครับ โอ้มีสูตรนะครับมีสูตรนะครับแหมคุณผู้ชมครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับปลาช่อนครับแหม โอ้ เอาครับ มาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เบ็ดเราตัวใหญ่ครับเบ็ดเราตัวใหญ่ เสียออสบอกว่าต้องมีไอตัวที่แทงปลามาด้วยนะครับ เอามาชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับ นี่เราแต่งเหยื่อไปนะครับอันนี้หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแต่งเหยื่อแล้วก็ ดูความเรียบร้อยของเบ็ดครับว่า แน่นหนาดีไหมครับ นี่สูตรเสียออสต้องตีน้ำตุ๊บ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 ด้วยครับ มาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ระวังตกโศกนะครับโอ้หมกหอยขึ้นลายเถอะ ครับ เสี่ยออสบอกว่ามันวางลงแล้วโดนปลาเข็งเลยนะครับ ตัวหนึ่งเสี่ยออสเอาอันนั้นไว้เลยนะครับ หมายความว่าเสี่ยออสเอาปลาเข็งทำเหยื่อไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ซ่อมเหยื่อดีๆเลยครับ มาดูครับว่าระหว่างเสี่ยออสกับผมใครจะหมานกว่ากันนะครับ ผมปักเป็นเบ็ดกบไป9คันนะครับ แล้วก็ปักเบ็ดปลาอีก7นะครับ ของเสี่ยออสนี่เบ็ดปลาล้วนๆเลยครับ กี่คันนะครับ20นะครับ20คันครับมาครับ คันนี้เป็นไงครับ อย่างนิ่งครับ เหยื่อหายครับคุณผู้ชมครับเหยื่อหาย
เดือนครับ
ข้อเสียของการปักเบ็ดปลาก็คืออย่างนี้ถ้าเป็นเหยื่อใส้เดือนนะครับคุณผู้ชม ปลาเล็กจะมาตอดไปหมดเลยครับโอ้ไฟสว่างขึ้นมาแล้วครับอ๋อมันเป็นไฟอัตโนมัติครับ เราปักกันข้างทางเลย <laughs> ขอบคุณเจ้าของที่นาด้วยนะครับอ่ะมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับนะครับคันนี้เสี่ยออสวางผลนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นเหยื่อปลาหมอครับเสี่ยออสบอกว่าวางลงแล้วถูกเลยนะครับ ก็เลยใส่เป็นเหยื่อปลาหมอนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยปลาหมอตัวบักเอฟเลยครับ ไม่ใช่โดนกินไปแล้วบ่โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ครับนี่ครับนิ่ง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 ครับนี่ครับนิ่งนิ่งอยู่อ่ะมาลุ้นกันต่อครับต่อครับคันนี้เป็นไงครับ
เอายัง
ยังอยู่ดีครับเสี่ยออสยังอยู่ดีครับ ยังไม่มีแต้มเพิ่มครับข้างนี้เป็นไงครับ ยังไม่มีแต้มเพิ่มครับ นี่ต้องตีน้ำครับ เป็นสัญลักษณ์ครับเสี่ยออสครับ มาดูกันต่อครับมาลุ้นกันครับอันนี้เราเดินลุยน้ำเลยนะครับ ใส่มาเลยครับอ๋อคันสุดท้ายใช่ไหมครับคันสุดท้ายนะครับ ผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวกล้องเราจะร่วงนะครับโอ้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวครับเดี๋ยวดู action กันครับดู action กันครับดู action กันครับวืดวืดเลยครับวืดวืดเลยครับโอ้โหตัวปลาเอฟเลยครับคุณผู้ชมครับอุ้ย
ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็งเอาวัดใส่ฝ่ามือหน่อยครับโอ้โหดูครับดูครับดูที่ฝ่ามือเสี่ยออสครับโอ้โหอันบักใหญ่เลยครับโอ้ยเก็บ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 โอ้โหถ้านับตัวที่ทำเหยื่อก็เป็น3แล้วนะครับโอ้โหใหญ่กว่าปลาช่อนดีครับใหญ่กว่าปลาช่อนดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมาแล้วครับเสี่ยออสครับ มา3แต้มนะครับ แต่ผมนับให้แค่2นะครับ ตัวทำเหยื่อผมไม่นับนะครับโอ้ต้องมีสูตรครับต้องมีสูตรครับ มาดูฝั่งของผมครับเสี่ยออสกำลังใส่เหยื่อให้ใหม่ครับ อันนี้เป็นเบ็ดปลาครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับเมื่อกี้เบ็ดกบเราโดนลากไปครับ แต่ไม่โดนครับ มาดูคันต่อมาครับ นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ครับอุ้ยอะไรนี่ครับ โอ้ ถ้าอย่างนี้มันกินไปนะครับนี่ครับนี่ครับ ใส่อยู่โคกแบบนี้มันต้องกินไปเลยครับเนี่ย โอ้มีโอกาสครับมีโอกาสแล้วครับ
ดีนะมันนี่พ่อครับ
กำลังส่องหาอยู่ครับ <laughs> จะไล่ตะครุบไปเลยครับ โอ้มาลุ้นกันครับฝั่งนี้ครับเป็นยังไงครับเบ็ดกบครับ หรือว่าผมเกี่ยวเหยื่อไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ มันเลยคาบซิดนะครับอ่ะมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ สูงผลบ่ เอาโอเค ดูกันต่อครับของเสี่ยออสครับ รอบแรกครับจะหมานไหมเดี๋ยวระวังผมตกน้ำด้วยนะครับ
เหลือ
ยังเหลือครับเสี่ยออสบอกว่ายังเหลือครับ ดูครับ คุณผู้ชมครับนี่ สูตรเสี่ยออสครับ ต้องมีจุ๊บๆครับ ครับ มาชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เสี่ยออสมาแล้ว3แต้มนะครับ ทำเหยื่อไป1อันนะครับ เอ้าอุ้ยอุ้ยอะไรครับคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับโอ้ระวังตกท่อครับคุณผู้ชมครับ โอ้ดูก่อนครับดูก่อนครับคุณผู้ชม โอ้ยปลาเข็งโอ้โห โอ้ยเสี่ยออสมาแล้วครับปลาเข็งครับแต่ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับดูจากฝ่ามือแล้วครับ อ๋อมาแล้วครับแต้มที่3ครับเสี่ยออสยังทำแต้มไปเรื่อยๆครับ ยังทำแต้มไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
ปลาเข็ง
โอ้ ถ้าโดนทุกรอบอย่างนี้มันก็มันดีนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่ครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ คันสุดท้ายของฝั่งนี้แล้วครับ นี่ครับ อย่างนิ่งครับ เปลี่ยนเยอะครับเดี๋ยวไปลุ้นฝั่งโน้นกันต่อครับผม คุณผู้ชมครับพี่ที่มาแทงปลาครับคุณผู้ชมบอกว่ากบกินเหยื่อเราแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับมันจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กแค่ไหนครับแหมสำเร็จสำเร็จแล้วครับ โอ้ คุณผู้ชมครับพี่ที่มาแทงปลาบอกว่ามันโดนแล้วครับ มาดูกันครับมาดูกันครับโอ้โห เดี๋ยวครับนี่ครับผมปักตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้เดี๋ยวครับโอ้ ไหนครับไหนครับ โอ้นี่คันครับคัน โอ้ ไหนครับ โอ้โหลงไปดูครับคุณผู้ชมครับโอ้ ดึงนะครับดึงนะครับดึงนะครับ
โอ้
ดูครับ โอ้กินไปแล้วครับสำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ กบหมานครับกบหมานมาแล้วครับ ว่าแล้วเชียวครับว่าแล้วเชียวครับ นี่ครับโอ้โห มากับเสออสหมานครับ คุณผู้ชมครับหนึ่งแต้มไปแล้วครับ
เบียดแล้ว
ต้องมีครับบอกแล้วว่ามันต้องมีใส่ถุงก็ได้ขวด โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับโอ้โห เอาละครับ จะมีแต้มเพิ่มอีกไหมครับคุณผู้ชมครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับ ว่าแล้วเชียวครับว่าแล้วเชียว นี่ครับทำเลดีครับทำเลดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ จะได้เพิ่มอีกกี่แต้มครับวันนี้ สำเร็จแล้วครับใส่เบ็ดกบมา6 วันเต็มๆครับ <laughs> เพิ่งได้เห็นกบวันนี้ครับโอ้ยสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับแต่งเบ็ดเรียบร้อยครับไปลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูปลาที่พี่เขาไปแทงได้นะครับ มาดูครับคุณผู้ชมครับโอ้ ไหนครับ โอ้มีปลาบูด้วยครับปลาช่อนตัวบักเอฟเลยครับ มีปลาเข็งโอมาแมนปลานิน โอ้คุณผู้ชมครับแต่เยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมา แอบทำเหมือนพี่เขานะครับ โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับมาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นปลาของเราครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ เบ็ดกบได้ไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้มาลุ้นเบ็ดปลากันต่อครับ แต่อย่าลืมว่าเราเอาเบ็ดปลามาใส่กบนะเอ้ยไม่ใช่เอาเบ็ดกบมาใส่ปลานะคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองเป็นเหยื่อกันครับ โอ้คุณผู้ชมครับโอ้ นี่คันนี้ครับกงลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ลากอยู่ครับโอ้ปลาช่อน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  โอ้ช่อนช่อนครับช่อนครับคุณผู้ชมครับโอ้ action กันครับ action กันครับ ดูครับโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม โอ้มาแล้วครับเบ็ดเบอร์ใหญ่เราก็ต้องได้ตัวใหญ่ครับคุณผู้ชมครับโอ้เสออดหมานแล้วครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ไม่ใช่กำหัวไม่เห็นหางแล้วครับพอได้ครับพอได้ครับ โอ้
เอาละ
เอาละครับทีนี้เป็นเรื่องแล้วครับเสออสครับ เสออสโคตรหมานเลยครับแหม โอ้โห คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เสี่ยออสยืนหน่อย ถือหน่อย ถือหน่อย ถือดีๆ หน่อย ถือดีๆ หน่อย โอ้ มาครับ เอ้า มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาลุ้นกันต่อครับ ครับ เหยื่อหมดพอดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทีมงานเสี่ยออสครับวันนี้ มาไฟท์กับทีมงานเสี่ยออสครับ เสี่ยออสได้ไปห้าตัวครับ ผมได้กบไปตัวหนึ่งครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกรอบครับคุณผู้ชมครับ